สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอเปลี่ยนเวลาสรุปข่าวเด่นค่ะ มาเป็นช่วงบ่ายแทนนะคะ หวังว่าคงไม่ว่ากันนะคะ เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยค่ะ งานนี้ถึงกับหน้าแตกหมออาจจะไม่รับเย็บกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่พระเอกหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิค่ะ ได้ออกมาเปิดตัวว่าปลื้มนางเอกสาวรุ่นน้องอย่างน้องน้ำตาล เพราะว่าถูกใจในความน่ารักของฝ่ายหญิง และต้องการจะมองหารักครั้งใหม่ค่ะ แต่ทางด้านฝ่ายหญิงกลับออกมาปิดความสัมพันธ์ และบอกว่าตนเองนั้นได้รู้จักกับหนุ่มฟิล์ม เพราะว่าเป็นศิษย์พระอาจารย์ววชิระเมธีเหมือนกันเท่านั้นค่ะ และก็ไม่คิดจะสานสัมพันธ์รักกับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิแต่อย่างใดด้วยสิคะ เราลองไปฟังเสียงของหนุ่มฟิล์มกันค่ะ
ก็น่าจะยังเป็นอย่างที่น้องเขาบอกแหละครับ เพราะว่ามันข่าวก็ได้แค่ข่าวอะครับ แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ต่างคนก็ต่างทำงานกัน แล้วก็มันยุ่งมากจริงๆครับช่วงนี้ครับ
ซุปตาร์โดนปฏิเสธอะ
อ๋อ <laughs> ผมผมผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับอืมก็น้องก็คงยุ่งจริงๆแล้วผมก็ยุ่งครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความรู้สึกที่ดีๆให้กันผมว่ามันก็ดีสุดแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าคิดอย่างอื่นไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียความรู้สึกดีๆแบบนี้กันนะครับ
นานเท่าไร ที่ฉันต้องเป็นอย่างนี้ ทุกๆนาทีแสดงดังคนสองคน กำ
เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ ที่หลังจากที่คอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะของละครเรื่องเสือสมิงที่ออกอากาศทางช่องเจ็ดนั้น เล่นไม่สมจริงค่ะ ไม่สมบทบาทและไม่กลมกลืนกับฉาก ซึ่งคนดูบางส่วนได้แสดงความเห็นว่าทำให้อารมณ์ในการดูละครลดลง ทั้งที่บทละครของเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่สนุกสนาน โดยทางหน้าแฟนเพจของช่องเจ็ดสีค่ะ ได้ออกมาตอบข้อสงสัยนะคะ แล้วก็ชี้แจงว่าตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะ ยังไงเสียก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปก่อนนะคะ
ใครจะเห็นตัวจริง ที่ฉันเป็น
หลังจากที่กลายเป็นสะใภ้ตระกูลสิงห์นะคะสำหรับดารานักแสดงสาวนุ่นวรนุชค่ะ ก็ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้ไปโดยปริยายอีกรายหนึ่งเลยทีเดียว เพราะที่ผ่านมาคุณนายนุ่นเธอจัดปาร์ตี้ให้เราได้เห็นกันอยู่ตลอดตลอดเลย อย่างล่าสุดค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง คุณนายนุ่นก็จัดปาร์ตี้หัวสีเพื่อฉลองวันคริสต์มาสนะคะ กับแก๊งเพื่อนซีขาประจำของเธอค่ะ อาทิบีมาติกา เจี๊ยบโสภิตา เจี๊ยบชมพูนุชต่างก็มาร่วมเฮฮาปาร์ตี้กันเหมือนเดิมค่ะ ช่างเป็นคู่ที่สุดแสนจะสวีทกันเหลือเกินค่ะสำหรับพระเอกกล้ามปูอั้มอธิชาติกับนักร้องสาวสวยนะคะนัทมีเรียที่หลังจากทั้งคู่ได้บินลัดฟ้าไปเที่ยวหลั่นล้ากันถึงสวิตเซอร์แลนด์ล่วงหน้ากันไปแล้วก่อนที่จะเตรียมตัวไปฉลองปีใหม่กับเดอะแก๊ง เมื่อได้เห็นภาพของหนุ่มอ้ำกับสาวนัทที่อวดความหวานกันแบบนี้แล้วบรรยากาศหนาวๆที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ดูจะอบอุ่นไปถนัดตาเลยค่ะช่างเป็นทริปที่น่าประทับใจเหลือเกิน รู้สึกว่าจะวางแผนท่องเที่ยวไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะว่าจะจัดทริปไปเที่ยวประเทศอังกฤษกันประมาณสิบวันสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าเกรียนอย่างบอยปกรณ์กับนางเอกสาวสุดซี้ปึกอย่างมากกี้ราศีค่ะ และแล้วทั้งคู่ก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะรีบเคลียร์งานหาคิวว่างและรีบขึ้นเครื่องบินนะคะบินไปเที่ยวหลั่นล้าที่ประเทศอังกฤษทันทีเลย ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างนี้มีแต่คนไปเที่ยวนะคะเห็นแล้วน่าอิจฉาจัง แล้วเพื่อนๆซุบซิบล่ะคะปีใหม่นี้มี plan ที่จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะถ้ามีที่ไหนน่าสนใจก็อย่าลืมแวะเวียนมาบอกกันบ้างนะคะ อย่าลืมค่ะอย่าเป็นเพียงแค่ความคิดเรามาซุบซิบกันดีกว่าค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ